สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ มื้อนี้เพลินก็จะพาทุกคนมาเข้าสวนมาชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ ในสวนของเพลินเนี่ยก็จะมีพืชผักหลากหลายนะคะ ก็จะปลูกไว้บริโภคเองเนาะค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเพลินจะถ่ายให้เบิ่งช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีแมลงนะคะ มาผสมเกสรนะคะ แมลงพวกนี้เพิ่นก็จะมีพิษแน่นะคะ ก็เข้าไปใกล้แฮงก็บ่ได้นะคะ นี่แมงภู่ค่ะ ผสมเกสรนะคะ ดอกบักเขือกะดกค่ะ หน่วยกะดกนะคะ บักเขือก็จะเป็นบักเขือเปราะนะคะ ที่ปลูกในกระสอบนะคะ เบิ่งดีละค่ะ ดอกเพิ่น แมงภู่หลายๆ นะคะ มาผสมเกสรให้นะคะ เบิ่งดอกบักเขือกะหลายนะคะ บักเขือที่เพิ่นปลูกในกระสอบนะคะก็มีอายุประมาณ 11 เดือนกว่าแล้วนะคะ 11 เดือนกว่าแล้ว เกือบจะพอปีแล้วค่ะ กะทำสาวไปเทื่อนึงนะคะ ตอนนี้ก็งามค่ะ ให้ดอกออกผลดีแฮงค่ะ เก็บกินทุกมื้อนะคะ บักเขือนี่ก็จะเป็นบักเขือเปราะนะคะ ค่ะ ช่วงแรกที่เพิ่นปลูกนะคะ เขาก็จะให้ผลผลิตดีค่ะ หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ แต่ว่าแมลงเพิ่นก็จะมักรบกวนเนาะค่ะ ช่วงแรกๆ นะคะ หลังจากที่ต้นบักเขือที่เพิ่นทำสาวไปแล้วนะคะ ตอนนี้ให้ผลผลิตดีค่ะ ออกดอกออกหน่วยหลายนะคะ ออกดอกออกหน่วยหลายแฮงนะคะ แล้วก็แมลงบ่ค่อยมาเจาะกินนะคะ จะมีแต่แมลงภู่นะคะ มาซอยผสมเกสรให้นะคะ ช่วงนี้บักเขืองามค่ะ นี่นะคะ ใบแก่เพิ่น เพิ่นบ่ทันได้มาตัดออก ช่วงนี้เพิ่นบ่ค่อยมีเวลามาทำความสะอาดสวนนะคะ ช่วงนี้ฝนตกดุ หญ้าก็ขึ้นเร็วนะคะ บักเขือก็งามงามค่ะ แดดกำลังออกนะคะ แดดตอนเช้าๆ กำลังจะออกนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ค่ะ มาเบิ่งบักเขือที่อยู่ในถุงดำเนาะค่ะ ก็จะเป็นบักเขือหลากหลายชนิดอยู่นะคะ จะเป็นบักเขือยาวนะคะ นี่ บักเขือยาว แล้วก็บักเขือยักษ์นะคะ บักเขือยักษ์ม่วงยักษ์เขียวนะคะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งค่ะ นี่เพิ่นกำลังออกดอกหลายนะคะ งามแฮงค่ะ หน่วยใหญ่ๆ นะคะ หน่วยใหญ่จ้ะ เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งนะคะ นี่ก็บักเขือยักษ์คือกันค่ะ แต่หน่วยบ่ทันใหญ่นะคะ นี่หน่วยบ่ทันใหญ่ ทางนี้ก็เป็นบักเขือม่วงนะคะ ค่ะ บักเขือพันธุ์นี้นะคะ กินสดบ่แซ่บคือบักเขือเปราะนะคะ บักเขือเปราะกินสดแซ่บ แต่ว่าบักเขือพันธุ์นี้เหมาะสำหรับการเอาไปเฮ็ดอาหารเนาะค่ะ ชุบแป้งทอด ชุบไข่ทอด หรือว่าผัด หรือว่าแกงเนาะค่ะ แล้วก็ต้มกินกับน้ำพริกเนาะค่ะ แซ่บค่ะ หวาน ถ้าต้มกินกับน้ำพริกเนี่ยหวานแฮงค่ะ หวานอีหลี แซ่บนะคะ เพิ่นมักเอาไปซุปเนาะค่ะ นี่บักเขือยาวนะคะ เพิ่นมักเมนูซุปนะคะ ซุปบักเขือ แซ่บค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะพาย่างเบิ่งนะคะ ช่วงนี้ก็แดดเริ่มออกนะคะ ตอนนี้ก็ 6 โมงเช้านะคะ แดดก็เริ่มส่องแล้ว แต่ว่าจะแดดบ่ค่อยแฮงนะคะ แดดอ่อนๆ ตอนเช้านะคะ แดดอ่อนๆ ตอนเช้า นี่บักเขือยาวนะคะ เพิ่นก็จะแตกนะคะ นี่เขือยาว ต้นนี้เพิ่นเป็นบักเขือยักษ์คือกันค่ะ นี่บักเขือยักษ์ยังบ่ทันใหญ่ แต่ว่าหน่วยนี้ใหญ่แล้วเด้อค่ะ หน่วยนี้ใหญ่แล้วนะคะ กล้องอาจจะสั่นแน่นะคะ นี่หน่วยนี้ก็บักเขือยักษ์คือกันค่ะ บักเขือยักษ์นี่ บางคนเพิ่นก็เอิ้นบักเขือพร้าวนะคะ นี่ ทางนี้ก็เป็นบักเขือยาวคือกันค่ะ ทางนี้เพิ่นก็จะอยู่ในฮ่มเลยนะคะ หน่วยเพิ่นก็จะบ่ค่อยงามปานใดนะคะ แต่ก็ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ นี่ โอ้ย นี่ค่ะ หน่วยเพิ่น โอ้ย คือเป็นตาฮักแท้นะคะ เดี๋ยวเพิ่นจะถ่ายให้เบิ่งทางนี้เนาะค่ะ เนี่ยนะคะ ต้นบักเขือเปราะนะคะ ในกระสอบ งามแฮงค่ะ เพิ่นอยากมาถ่ายให้เบิ่งซุมื้อนะคะ กะมีมื้อว่าง มีมื้อบ่ว่างเนาะค่ะ ช่วงนี้เพิ่นก็ถืกฝนนะคะ ถืกฝนใหม่เพิ่นก็จะงามแน่นะคะ เบิ่งติล่ะค่ะ นี่นะคะ ต่อดอกต่อยอดอยู่เรื่อยๆ นะคะ หลังจากที่ทำสาวเพิ่นใส่ปุ๋ยไปเทื่อนึงเองนะคะ ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยอีกอยู่ นี่ ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้ว ใส่ปุ๋ยไปเทื่อนึงนะคะ งามอีหลีจ้ะ เดี๋ยวกะจะพามาเบิ่งแมงลักนะคะ ต้นแมงลัก นี่ ต้นแมงลักก็งามงามค่ะ แมงลักเพิ่นปลูกในถุงดำนะคะ แมงลักแล้วก็โหระพานะคะ โหระพา สวยมาก ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าเนาะค่ะ แดดเพิ่นก็จะอ่อนๆ นะคะ บักเขือยักษ์ต้นนี้สมบูรณ์แฮงค่ะ นี่ ต้นสมบูรณ์ดอกหลายแฮงค่ะ เบิ่ง เดี๋ยวเพิ่นจะถ่ายดอกให้เบิ่ง เห็นบ่คะ ค่ะ ข้างบ้านของเพลินนะคะ ก็จะเป็นสวนผักนะคะ ทางพุ้นนะคะ ก็จะเป็นต้นแตงไทยนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็บักพริก ส่วนทางพุ้นก็จะเป็นผักสลัดนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นสวนบักเขือ แล้วก็แมงลักโหระพาเนาะค่ะ ส่วนอยู่ในล้อรถนะคะ ก็จะมีวอเตอร์เคสนะคะ แล้วก็ผักแป้นนะคะ หรือว่าผักกุยช่ายนะคะ เดี๋ยวเพลินอยากให้เบิ่งทางนี้ค่ะ นี่นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวแล้วก็แตงกวานะคะ แตงกวากำลังออกดอกเลยค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ ดอกดกดก ดอกดกแฮงค่ะ เห็นบ่คะนี่ นี่ดอกดกแฮงนะคะ เดี๋ยวเพลินจะถ่ายทางใดเนาะค่ะ เดี๋ยวเพลินจะมาถ่ายทางนี้ให้เบิ่งนะคะ ทางนั้นบ่ค่อยเห็นดอกนะคะ นี่นะคะ ดอกดกอีหลีค่ะ แตงกวานะคะ กำลังเลื้อยขึ้นค้างนะคะ ต้องมาจับยอดเพิ่น มาผูกยอดเพิ่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยจับค้างนะคะ บ่คือบักถั่ว บักถั่วนี่บ่ต้องจับขึ้นค้างนะคะ เพิ่นขึ้นเองโดยอัตโนมัติเลย ดูดีละค่ะ สูง นี่ สูงเกือบสุดค้างแล้วนะคะ ถ้าว่างนะคะ เดี๋ยวเพลินจะมาเฮ็ดคลิปวิธีการปลูกนะคะ ให้ทุกคนเบิ่ง เนี่ยนะคะ ต้นนี้นะคะก็จะเป็น อิหยังล่ะเขาเอิ้น ดอกขจรค่ะ กำลังจะเป็นดอกนะคะ กำลังเป็นช่อดอกนี่ ดอกเพิ่นจะดกอยู่นะคะ นี่ช่อดอกเต็มเลยนะคะ นี่กำลังขึ้นค้างเลยค่ะ ทางนี้ก็มีค่ะต้นหนึ่ง กำลังงาม กำลังแตกช่อ นี่กำลังขึ้นค้าง กำลังจะเป็นดอกนะคะ ต้นแตงกวานะคะ ออกดอกหลายแล้วก็ติดหน่วยหลายเนาะค่ะ นี่ ดอกดกแฮงนะคะ นี่นะคะ ดอกดกค่ะ กำลังจะเป็นหน่วยค่ะ นี่กำลังจะเป็นหน่วยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เพลินจะมาบอกเคล็ดลับการปลูกแตงกวาจั่งใดให้ดอกหลายแล้วก็ติดหน่วยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ช่วงนี้สวนของเพลินก็จะรกแน่นะคะ เพลินบ่ทันได้มีเวลามาตัดหญ้าอยู่นะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะนี่ ถ้าเฮาปลูกใส่ถุงเนาะค่ะ มันก็จะบ่ค่อยมีหญ้าอยู่ในถุงนะคะ ก็จะมีแค่ข้างนอกเนาะค่ะ เฮาก็ทำความสะอาดแค่ข้างนอก ข้างในก็นิดหน่อยนะคะ บ่เป็นหยังนะคะ การปลูกแบบนี้ก็ดีคือกันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะรกแน่นะคะ เพราะว่าต้นบักเขือเทศเชอรี่เพิ่นก็จะโละแล้วเนาะค่ะ ก็จะเอามาปลูกใหม่นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นต้นตะไคร้นะคะ ถืกฝนเพิ่นก็งามๆ นะคะ เดี๋ยวเพลินจะพาย่างเบิ่ง แตงกวากับถั่วฝักยาวนะคะ หลังจากที่เพลินปลูกลงถุงเนี่ย เพลินใส่ปุ๋ยไปเทื่อนึงเนาะค่ะ ใส่ปุ๋ยไปแล้วเทื่อนึงนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเพลินจะมาบอกวิธีการใส่ปุ๋ย วิธีการเฮ็ดให้ต้นแตงกวานะคะ ออกดอกแล้วก็ติดหน่วยเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เพลินก็พาทุกคนมาเที่ยวชมสวนตอนเช้า ชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพลินทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ กะฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วกะกดกระดิ่งนำนะคะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเพลินนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ